สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้เฮาคือดังที่เห็นเนาะ เฮามาอยู่ที่ จิว่าแนวใดบ่อนที่เขาเจ้าฮับเฮ็ดเสาเนาะพอดีมื้อนี้เฮาสิมา เอาเสาไปลงฝังให้กับเฮือนสามแม่ลูกอะเนาะแล้วก็เสาขนาดที่ว่าเฮาสิเอาก็อยู่นี่เนาะ ก็สั่งนำเขาเจ้าเรียบร้อยเนาะ นี่ ตอนนี้ก็ความจริงก็มีหลากหลายขนาดแต่ว่าตัวที่เฮาสิเอานี่ประมาณนี้เนาะ ขนาดลวงสูงประมาณสามเมตรอ่ะ เนาะ ก็สิประมาณนั้นเดี๋ยวเฮาสิ ไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วเนาะแล้วก็ให้นายช่างเขาเจ้าเอานำไป อ่ะเฮาไป เจอกันอยู่พุ่นเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ออกมาล่วงหน้าออกมาก่อนทางนายช่างเพิ่นแล้วเนาะ พอดีเฮามาแวะซื้อน้ำไปให้นายช่างเพิ่น เดี๋ยวเป็นบิลค่าเสาค่าทุกอย่างมันเฮาจะ จดแล้วก็รวบรวมปะไว้เนาะแล้วก็หลังจากที่ว่าเฮือนหั่นสำเร็จแล้วแล้วก็เฮาจังสิไปสรุปบาดเดียวเนาะพี่น้องแล้วก็ทั้งสิแจ้งพร้อมว่าอ่าเจ้าศรัทธาในการสร้างเฮือนให้กับทาง อ่าแม่แพ้วเนาะบ่แม่นแม่แพ้วดอกนางแพ้วซะอ่าที่ว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ว่าเพิ่นมีลูกติดถึงสามคนหั่นเนาะ ก็เฮาจึงสิไปสรุปหลังจากที่ว่าเฮือนสร้างสำเร็จเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอท่าเสากับนายช่างเขาเจ้ามาก่อนเนาะ แล้วก็เฮาจึงสิเข้าไปเฮือนพุ่นพร้อมๆกัน วันนี้นี่ยันสิบ่ได้ ป้าเอาเสาลงกัน
ลงไปลุงคนน่ะ
นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่า มันเป็นเราอยู่ นี่นี่ เอาไปเอา รถไปเบรกไหมครับเกี่ยวลงเอาไม้กายเล็บกายลงเลย จะเริ่มไป
ถ่ายเข้ามา จะถ่ายเพิ่น
เดี๋ยวให้เลยมอนเลย นี่มันก้อนเก่งอยู่นี่ ต้องน้อยแล้วห้ามเรียนห้ามเรียน มันโครงการช่วยเหลือนะเนี่ย
<laughs> บุคคล เป็นผู้ใจบุญเขาเจ้าซอยซื่อๆ
โครงการช่วยเหลือนะ
<laughs> นะก็ เจ้าของเพิ่นกำลังเอาลงให้เนาะ มาท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็เสาก็ลงครบเป็นเชียร์พอยแล้วเนาะมีจำนวนอยู่หกต้นเนาะ หกต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะก็เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนขนาด สี่คูณหกเนาะประมาณนั้นกว้างสี่เมตรแล้วก็ลงยาวประมาณหกเมตรเนาะ ก็เท่าที่เฮาอ่าถามทางเจ้าของเฮือนเพิ่นนี่เพิ่นว่า บ่บ่อยากเฮ็ดเป็นเฮือนยกพื้นเนาะเพราะว่า โดยปกตินี่ชนเผ่าของเพิ่นนี่ส่วนหลายจะเป็นเฮือนสู้ดินเนาะวันนี้เฮาก็เลยว่าอ่ะ สิเฮ็ดเป็นแบบที่ว่าเขาเจ้าต้องการแหละปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่เนาะพี่น้อง อ่ะ ก็สิเป็นแบบเฮือน บ่บ่บ่เชิงว่าเฮือนยกพื้นเนาะเป็นเฮือนที่ว่าสู้พื้นดินแต่ว่าสิยก ขึ้นหน่อยหนึ่งประมาณอ่าประมาณนี้นี่แหละเนาะ แบบเฮือนก็ สิประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าหากว่าสร้างสำเร็จนี่ก็เนาะเพิ่นก็คงจะอยู่ได้อย่างสุขสบายเนาะ ตอนนี้ก็นายช่าง สามสี่คนเพิ่นก็กำลังเตรียมพื้นที่เนาะ
สร้างมาสร้างมา ในสร้างมาปลุกเพื่อนหรือว่าสร้างมาปรับหน้าดิน
ตอน ตอน ตอนทำอิฐนี่เฮามาเบิ่งมันอยู่ทัดนั่นไปเนาะอยู่พุ่นนี่เพิ่นขุดต่อไม้ขุดนั่นไปไว้แล้วแต่ว่าเอาไปเอามาเปลี่ยนแผน มาย้ายมาใช้นี่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะนายช่างเพิ่นก็กำลังเริ่ม
อีดูในสร้างในสร้างเขา
<laughs> อีดูนายช่าง
อีดูในสร้าง
<laughs> อีดูนายช่าง
ทุกมันเคยเห็นกันเหรอ
ผิดแผนเนาะพี่น้อง ทำอิฐนี่มันอยู่พุ่นเนาะบอนที่ว่าสิเฮ็ดเฮือนน่ะอ่าอยู่พุ่นอยู่พุ่นนี่ทางมันยังเป็นเทียพลอยมาแล้วแหละแล้วก็อันนั้นแล้วแล้วแต่ว่าเอาไปเอามาแล้วง่ายมาพี่พี่น้องแปลงเตียงอันนั้นมาทางนี้บ่ได้อะแบบทางพุ่นต่ำทางพุ่นนี่เกือบสู้ดินแล้วก็มาทางพี่ยกทางพี่ขึ้นเอา
แม่นอายไว้เฮ็ดอันนั้นลงขว้างลงยาวหั่น
ลุงยาวโอ
ยาวไปทางนี้เหรอวะ
เห็นลงยาวเห็นลงขวางอ่ะเห็นลงยาวอ่ะ
ลุงยาวโอ เออแต่ประมาณห้องห้องห้องครึ่งนี่มั้งบัดนี้แปลงเตียงใช่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสไตล์แบบนั้นบ่เอาน้ำไปทางพุ่นบ่
ก็
บ่อันยาวๆไปทางนี้อันมันว่าเตียงอันเตียงก็ยาว
บ่บ่สร้างว่าละ อืม
เออเตียงก็ยาว
ไป คือคืนคือกัน
อืมอืมอืม
นี่แหละเตียงเฮาก็เฮาเข้ามา
ประมาณห้องครึ่งอ่ะ
เตียง
ทางพี่ทางพี่ก็บ่ต้องไฟ
เออ อ่าทางนี้บนดองไฟประมาณนั้นแหละเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็นายช่างเพิ่นก็กำลังอ่าเริ่ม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 สีจะอันนั้นแล้วไม้บอนไม้นั่นเนาะอันจะบ่ถือบอนนี่ก็ตัดมันฮอดดินก็แล้วกะ
เออคุดก็ได้มันครับ
เอ๊ะ
เอามีตัดตัด
อันใดถึกเสาก็ค่อยขุดแต่อันมันถึกเสาก็แล้วเด้อ
เอาก็ตัดตัดตัด
ไปห้องหมอไปคลินิกนะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะมาถ่ายให้เบิ่งว่าเฮาเอาเสามาฮอดแล้วก็เฮาก็ได้กะเกียมเนี่ยแต่ว่าเสาน่ะยังบ่ทันได้เอาลงเนาะอันนายช่างเพิ่นก็หาก็มาเห็นพื้นที่มื้อนี้ก็คือดังที่เห็นนั่นแหละเนาะสงสารนายช่างพี่น้องได้มาปรับปรุงพื้นที่เองเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือนายช่างเป็นคนเฮ็ดหมดก็เดี๋ยวจักหน่อยนี่เนาะก็ข้าพเจ้าเองก็มีเวียกได้ก็อาจสิบ่ได้อยู่นำข้าเจ้าเนาะเพราะว่าสิได้พาเมียหันไปกวดเมียก็จักเป็นแนวใดพยาธิออดๆแอดๆตามพยาธิของเพิ่นหั่นแหละเนาะแล้วก็มื้อแลงถ้าหากว่าท่านเอาเสาลงเฮาก็สิมาอัปเดตแล้วก็มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะก็คลิปนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ